ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ ล้อเดิมท่อเดิมนะครับ คันนี้จูนน้ำมัน e20 นะฮะ คันนี้เป็นการแก้ remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ก็ แก้ให้ครบหมดนะฮะ ของเดิม คันเร่งพุ่งนะครับ พุ่งจัดเลยนะฮะ ก็ขับยากในเมืองนะฮะ อันนี้ก็แก้ให้ใหม่หมดนะครับ ก็สไตล์ผมคันเร่งจะนุ่มๆ ใช้งานง่าย รถติดก็ยังขับง่ายอยู่ control คันเร่งได้ปกติ นะฮะ แต่เบากว่าเดิม นะครับ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ โอเค ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ขอดูหน่อย ไมล์203,000 204,000ประมาณนี้ นะฮะ โอเค มาดู speed test กันแป๊บหนึ่งรอพี่ครับแป๊บหนึ่งนะฮะ น้ำมัน E20 หัวฉีดเดิมๆนะครับ FD ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะฮะ ไป น้ำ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  น้ำ อ่ะโอเค แค่นี้พอดีกว่า ฝนมันเพิ่งหยุดนะฮะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ FD นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถอื่นบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับคันนี้น้ำมัน E20 หัวฉีดเดิมนะครับ remap อย่างเดียวนะฮะ อ่ะแล้วก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ ไม่มี service maintenance นะครับ ที่คลอง7นะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ นอกสถานที่นี่บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง3ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะ โอเค ก็ ส่งงานครับสำหรับ FD แก้งาน remap จากที่อื่นนะครับ จูนน้ำมัน E20 นะครับล้อ15 แล้วก็ท่อเดิมนะฮะ ขอบคุณครับ